โอ้โห พี่น้องจ๋า เตยตื่น เตยตื่นสาย ได้ยินตั้งแต่เสียงอัน ไอ้ทองมีเห่า ผู้ใดพี่น้อง เฮ้ย มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง เตยตื่นสาย เตยตื่นสายพี่น้อง ขออภัย อี มาฮอดอีหลีแม่พี่น้อง น้องจ๋า สวัสดีค่ะ ยายนุ้ย สวัสดีค่ะ โอ้ นี่ล่ะคนจริงพี่น้อง หมื่นแล่นแสนโกนอีหลีของแท้ปะเนี่ย ตื่นสาย <laughs> ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว <laughs> ข่อยตื่นสายแม่เนาะ ข่อยก็ตื่นเมื่อกี้เนี่ยยาย พี่น้องจ๋า
ยายนุ้ยเฮ็ดได้แล้วพี่น้อง
เป็นจังได๋ยายนุ้ย
เออกะ
เจ้าได้ดมยาบ่
เอากะอยากดมอยู่ <laughs> ยาเหลียงอยู่ไสบุ ทางยาเหลียงเพิ่นบอกยาเหลียงเพิ่นต้อนรับเลยพี่น้อง
โอ้ นอนตื่นสายพี่น้อง หัวก็ตื่นไป ตื่นเมื่อกี้ได้ยินเสียงหมาเห่าได้เลยเนี่ย
เออ ยายนุ้ยเฮ็ดได้พี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ
เออ ยายนุ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง
ให้เราเซาเมียพี่น้อง ให้เราเซาเมียกัน
แป๊บนึงเนาะ คือว่ายายนุ้ยกะเฮ็ดตามสัญญาแล้วเด้อจ้า เฮ็ดตามสัญญาแล้ว เพราะว่า 10,000 แล่นเนาะ เหลืออีกแสนพี่น้อง
นั่นๆๆ พี่น้อง นี่ล่ะคนจริงพี่น้อง
เหลืออีกแสน แสนกับโกนเนาะพี่น้องเนาะ หมื่นเป็นอันนั้นว่าเสร็จภารกิจเรียบร้อย ยายนุ้ยทำตามสัญญาเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ฝากยายนุ้ยหัวล้านนำเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฮอดแสนไวๆ เออ อันคันฮอดหลังง่อมก็สิโกนหลังง่อมแหละพี่น้อง <laughs> ดีใจจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ สำหรับไอ้การติดตามหมื่นซับเนาะพี่น้องเนาะ ยายนุ้ยหัวล้านกะทำตามสัญญาแล้วจ้ะพี่น้อง เฮ็ดได้แล้ว ส่งบ่ได้มัดยางดอกพี่น้อง เป็นคนพ่อส่งกีฬาพ่อใหญ่นั่นเท้างอพอดีพี่น้อง
มาทันเด้พี่น้อง มาทัน มาทันยายนุ้ย
กีฬา ส่งกีฬาพ่อใหญ่เท้างอเล่นกีฬาอันหมู่บ้านพี่น้อง เออ ก็เลยเอามาแล่น ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ ยายนุ้ยก็ทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณสำหรับแม่เล็กด้วยจ้าเด้อ ขอบคุณค่ะ แม่เล็กโอนน้ำไหล อะไร โอนมาลัยน้ำใจ
400 คะแนนเมื่อวาน
400 คะแนนเมื่อวานนี้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ค่าน้ำเย็นเนาะ ส่ง ยายนุ้ยก็สิซื้อน้ำเย็นกินอยู่นี่แหละพี่น้อง
ส่งต่อเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าแม่เล็กจ้า 400 คะแนน
น้องเตยส่งมาเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกดไลค์ ไอ้ที่ไลค์ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ มีความหมายกับยายนุ้ยหัวล้านเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า ตึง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  ยายหนุ่ยได้แล้วพี่น้อง
พี่น้อง ต้าวลูกตาลตื่นสาย บ่ได้คลิปนำหมู่โอ้เหลียใจเด้
เอาไปทันได้เดียว
ว่าแล้วเหลียใจเนาะตื่นสายแหม
ใจเอาแถมให้น้อยนึงพี่น้องแถมยัง
แถมอ้อมไปจักรอบเลยนะแถมไปจักรอบอ้อมต้นไม้นี่จักรอบก่อนนะน้องพี่น้องเอาแถมให้ต้าวลูกตาลจักรอบด้วยตื่นสายไหมพี่น้องโอ้มาตรฐานดีเลยนะ
เอา แถมให้ น้อยนะพี่น้องนะ แถมให้เต้าลูกตาลพิเศษเลยได้เนี่ย
พิเศษไหมเนาะพี่น้องมึง อัน โอ้ยว่าสิตื่นแต่เช้านาฬิกาก็บ่ปลุก
แถมพี่น้องแถม
เอาให้เราแถมพี่น้องอย่า
ยายหนุ่ยยังเหลือเฟือพี่น้องเหลือเฟือ
ขอบคุณ ขอ
พลังยังเหลือ
พวนแหละพี่น้องพลังเราเหลือเด้อพี่น้อง ขอบคุณนั่น FC ทุกคนทุกท่านที่กดติดตามช่องยายนุ่ยหัวล้านพี่น้องจ๋า
จ้า
ในเมื่อเราเคยบอกกันไว้ว่าถ้าฮอดหมื่นเราสิแล่นพี่น้อง เราเฮ็ดให้พี่น้องแล้วเด้อจ้าเราแล่นเด้อพี่น้องแต่ว่า
เต้นในดอกอีกความพี่น้อง
เตยบ่ได้ไปถ่ายพี่น้องเตยตื่นสาย
ตึงตึงตึง
เตยตื่นบ่ทันแล้วขอบพระคุณทุกการติดตามเด้อจ้าทุกยอด Subscribe จากพี่จากน้องเฮาสุผู้สุคนค่ะ
ตึงตึงตึง
ที่ให้ยายนุ่ยมีมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่สนับสนุนช่อง ยายนุ่ยหัวล้าน
จ้า
สองสีพี่น้อง <laughs> กับช่องต้าวลูกตาลพี่น้องจ้า
จ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอให้ ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อที่ให้ความรักความเมตตาช่องยายนุ่ยหัวล้านแล้วก็อย่าลืมว่าแสนโกนเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวแซนกลพี่น้อง
เหลือแสนโกนพี่น้องจ๋าโอ้ยโอ้ยบ่ทันยายนุ่ยบ่ทันยายนุ่ยตื่นสายเสียดายเด้
ขนาดออกบ้านเคยเราได้น่ะตี 5กว่าพี่น้องเพราะว่าตี 5ว่าท่านแจ้ง
โอ้โห เสียใจเด้บ่ได้นำหมู่ <laughs> บ่ได้ตอนเราเรียนข้ามทางพี่น้อง
เลยขำทางก่อนอุโมงค์เหรอพี่น้อง
เอาเป็นจั่งใดดีใจบ่
โอ้ดีใจจ้าดีใจหลาย
ดีใจดีใจบ่ เอาสัมภาษณ์ถามเราก่อนพี่น้อง
ดีใจหลายน้อง
ดีใจเฮ็ดตามคำสัญญาเนาะเฮาเป็นคนจั่งซี้ล่ะคนบ้านนอกพูดจริงทำจริงพี่น้องจ๋าสองสีพี่น้องบ่เคยเว้าเล่น
แมน จ้า คำว่าเป็นอาจารย์พี่น้อง
คำเว้าเป็นนายเด้นะพี่น้อง
คำว่าเป็นนายยายนุ่ยอ่ะ
จ้ะ
คำว่าเป็นนายเนาะ
เอา
ถึงที่เฮ็ดได้ถึงที่ซ่าแต่ก็เฮ็ดพี่น้องเนาะ ถึงที่ซ่าแต่ก็เฮ็ด
สร้างบ่ละงอม
ฮะ
<laughs> สร้างบ่ละงอม
หลังงอมก็
ละงอมก็เฮ็ดนะ
หลังงอมก็เฮ็ด
ละเฮียงละงอมก็เฮ็ดเด้อพี่น้องเด้
หลังงอมก็เฮ็ดก็สิซักไม้กระเท่ามาเอาพี่น้อง
อย่างบ่ไหวก็สิตูดมาติ
ยางบ่ไหวกระตูดมาพองอจอดรถมอไซค์ไว้
เอา เอ้
สิไปยามกุ้งต่อหั่น
ย เด้เอามาตรฐานนั่นแหมโอ้ยได้ยินแต่เสียงอั่นทองมีเฮาพี่น้องจ๋าออกมาดีว่าทันเรา
แม่น เกือบโบกพี่น้องเกือบโบกได้เกือบโบกพอดีไปหาคนอันนี้ส่งกับพระสงฆ์พระยังเฮาเงาะดอกแต่ว่าเกือบโบกผู้ใดผู้เพิ่นถิ่มไว้
นั่น เรา ใส่ขาสั้นนะพี่น้องเรามาตรฐานนี่เราเรียนนะ
ขาสั่นนะคะ
โอ้สุดนักกีฬาเต็มที่พี่น้องเต็มที่อีหลีแล้วอ่ะ
ไม่บ่ธรรมดาเลยอันนี้เป็นนักวิ่งเก่าได้พี่น้องเด้อ เป็นนักวิ่ง 200 เมตรแชมป์เด้พี่น้องเด้อแชมป์
โอ้บ่ได้เบิ่งเลย
<laughs> แชมป์วิ่งเร็ว 200 เมตรพี่น้อง ยายนุ้ยได้เหรียญทอง กวาดเหรียญทองมาเบิดแล้ว
เสียดายเด้ บ่ทันยายนุ้ย ได้ยินแต่เสียงเงินหมาเห่า ฮ้องๆ แล่นออกมา เอ้า เสียงยายนุ้ย ยายนุ้ยมา แล่น ดีเปียงจับโทรศัพท์ทันเด้อพี่น้อง ตาตีตาเหลียก
แล่นมามีเมื่อยหยุดทันทีบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ
หยุดบ่ได้ดอกค่ะ หยุดบ่ได้ นี่ล่ะให้เรา
ไกลเติบเด้อ เกือบกิโลพี่น้อง
โอ้ เกือบกิโลแล้วเนาะ แล่นมาจากบ้านมา ตั้งแต่ย่างกันแต่นี่ไปนี่ก็เมื่อยแพงแล้ว
เหงื่อก็ออกอยู่เด้ ออกได้ที่อยู่
เช้านี้กับสิ่งดีๆ ที่พี่น้องจัดสรรให้ยายนุ้ย ส่ำกับการออกกำลังกายพี่น้อง
เนาะจ้ะ
จ้ะ
ทำเฮ็ดให้เท่า ยายนุ้ยได้ออกกำลังกาย
แม่น เท่า จ้ะ ปกติแล้วก็ออกแล้วก็ย่างอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าอันนี้เท่ากับการประเมินตัวเราเองว่า ระยะทางส่ำนี้เรายังสิมีกำลังที่สิมีแฮงมีหยังที่สิมาฮอดมาถึงบ่ เรามาฮอดมาถึงอีกพี่น้องจ๋า ระยะทางบ่แม่นใกล้เด้พี่น้อง
ยังเหลือพี่น้อง
ระยะทางบ่แม่นใกล้เด้อค่ะ
ได้อีก
นี่ล่ะเขาว่า
อีกอยู่ 2 กิโล
นี่ล่ะเขาว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขเนาะ เนาะ แม่นว่า
ได้อีกอยู่ 2 กิโล ประเมินเบิ่งแล้ว เจ้าของแล่นได้อีกอยู่ 2 กิโลพี่น้อง
อายุเป็นเพียงตัวเลขพี่น้อง ถึงสิอายุหลาย แต่ว่าร่างกายถ้าเฮาดูแลดีๆ ก็สุขภาพเฮาดีเนาะพี่น้องเนาะ หั่นล่ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เหมือนกับการให้พี่น้องได้รักษาสุขภาพแล้วจ้ะ ว่าง่ายๆ ซะ เพราะว่าคนเฮาอายุหลายขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ จักว่าอีหยัง จักว่าโรคภัยอีหยังสิกลับเข้ามาหาเฮาเนี่ย
แม่นแล่นบ่ได้ก็ให้ย่าง
ให้ย่างพี่น้อง จ้ะ ตื่นเช้าขึ้นมาย่างโลด ย่างออกกำลังกายเล็กๆ น้อยๆ ก็ดีกว่าเฮาอยู่ซื่อๆ เนาะ
จ้ะ ดีกว่า
ขอบคุณพี่น้องเฮานั่นล่ะที่
แหม
แม่น ขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนช่องยายนุ้ยหัวล้านให้เราได้ออกกำลังกายไกลกว่าเก่าอีก <laughs> ออกกำลังกายไกลกว่าเก่าอีกพี่น้อง
ผู้ว่าเมื่อยก็เมื่อย เมื่อยอยู่ แต่ว่าขึ้นภูมันย่างเอาเนาะพี่น้อง ย่าง
มันไปเรื่อยๆ เนาะ
ไปเรื่อยๆ
แม่น แต่ว่าแล่นนี่
เฮาแล่นเนาะ เฮาก็มีบางช่วงที่เฮาช้าลงจักหน่อยเนาะ เพราะว่าร่างกายเฮาก็เฒ่าแล้ว เฮาประเมินเจ้าของได้ว่า เออ คือเป็นจั่งซี้ เฮาก็อ่อนลงเนาะพี่น้องเนาะ
จ้ะ
บ่เป็นหยัง
อ้าว โอเคจ้าพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยเฮ็ดตามคำสัญญาแล้วเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆ ท่านค่ะ ขอบคุณ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณ FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC น้องฮักแพง FC อีหล่าปาย FC ของศิลปินทุกๆ ท่านค่ะ ในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC บ้านฮักทุกๆ บ้านทั่วโลกเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ